เฮ้ยน้ำไม่อยู่ทางหมดจ้ามอง
นี่เป็นในเจ็ดป่ะ
เอาจะมือน้ำมาอยู่ทาง
งั้นยอคือ
แล้วพ่อมันไม่ได้เหยียบอ่ะเออบอก
เปิดกันยอคือหรอ อืม
ถ้าไม่ใช่จานเนี่ยเราไม่ยังไม่กลับมาเนี่ยเพราะมันคิดถึงเมียไง
ใช่เฮ้ยแล้วก็อ้อมีเรื่องวีรักกี่อ่ะ
อันตรายมาก โอ้ อันนี้นะ
น้ำลึกว่ะ ถ้าลงทาบูได้
เออ
หนึ่งสองสาม
ทรว่าว่าว่า ว่าทรว่าว่าเฮ้ย เอ้ย อันข้ามไปข้ามมาเนี่ยครับโอ้โห น้ำป่าไหลมากๆเลย
เป๊มา
เออ เอาแล้วเอ๊ะ อืม ลุย เฮ้ย สวัสดีเช้านะครับเช้านี้ก็ตื่นขึ้นมาพร้อมที่กินข้าวเลยนะครับพี่นะ เช้านี้ภารกิจของเราก็จะเดินทางกลับบ้านนะครับ คุณอาจะไปส่ง เขาแต่ก็เราจะกลับบ้านนะครับน้องเขาก็หุงข้าวแต่ที่เรียบร้อยเลย <laughs> ยิ้มเอาหวานเลยเนี่ย ครูอานี่ครับแต่ครูอา ส่งวันนี้เมนูก็จะมี ปลาแกงจืดแล้วก็ผักในผมก็เรียกไม่ถูกนะครับผม
งานน่ะดี
เรามีการเสียเวลาเราจะ เราจะกินข้าวแล้วก็เราก็จะเดินทางกลับบ้านกันแล้วนะครับผม พี่แค่มีมาแอร์
เออ งาน
พี่แค่มี ฮะ
ตัดบทอย่างไว
พี่ตอนนี้เราก็จะเดินทางกลับบ้านกันแล้วนะครับเรือก็กลับมาถึงแล้วนะครับเรากำลังจะขึ้นไป บนนะครับรอป้าแต้อยู่ครับรอเพื่อแต้อยู่ไปเที่ยวครับ อาจารย์ก็กำลังเตรียมตัวอยู่บนบ้านนะครับ วันนี้เราก็จะกลับไปแล้วนะครับวันนี้เราจะ ต้องกลับไปนอนระหว่างทางนะครับพี่ๆเพราะว่ามันต้องใช้เวลาในการเดิน น่าจะกลับไปถึงบ้านนู่นวัน วันศุกร์นะอาจารย์นะ
ครับ
กลับไปถึงบ้านน่าประมาณวันศุกร์นะ
นี่เป็นวันเสาร์
วันเสาร์วันศุกร์นะ
อ่า
นี่ก็ครูอาจะไปส่ง
ต้องเดินทางไกลครับผม
ใช่ครับระหว่างทางนี้น่าจะกลับไปนอนสองวันนะสองสามวันนะ
นอน น่าจะนอนในป่าสองสามวัน
ก็ต้องกลับไปนอนในป่าอยู่แล้ว <laughs> ไม่มีบ้านหรอก
สองวัน อืม เพราะว่า
เคนครับ ฮะ
ต้องเอ่อเดินทางด้วยเรือเนี่ยน่าจะประมาณสองวัน
ใช่
แล้วก็ไปนอน ระหว่างทางในป่าสองวัน
ครับผม
ใช่
น้องเขาก็จะไปส่งเรานะครับนี่เลยแล้วก็ลงมาลงมาลงมา เอ้ยก็ อืมลงมากันแล้วนะครับผม อืม ลักกะเลียก็บันไดจะประมาณนี้นะครับเลย
สวัสดียามเช้านะครับ ก็ในเช้าวันนี้เนี่ยนะเราจะเดินทางกลับบ้านกันแล้วนะครับ ซึ่งคุณน้าเนี่ยจะไปส่งเรานะครับโดยการ
พูดพูดมา
เราเดินทางนะเราจะต้องวิทน้ำจากเรือก่อนนะครับผมเพราะมันมีรอยรั่วนะใช่ไหมพี่จา
ครับผม เก็บไว้น้ำไงเก็บไว้น้ำก็น้ำคืนเข้า
โวยวายนะเซ่ อืม
มาเดินเนี่ย
แวะเข้ามากินข้าวนะครับผม ฝนตกหนักนะฮะบรรยากาศก็หนาวด้วยนะเต้เนี่ยซัดไปสี่ห้าจานแล้วนะ
นู่นเลยครับ
นู่นเลย นี่กินข้าวก็ไม่มีอะไรครับผมก็จะมีข้าวเปล่าแล้วก็เนื้อเล็กๆน้อยๆนะครับ อืมหิวมากเลยนะ อืม คุณสามไม่กินข้าวเหรอ
โอ้ยไม่กิน
อืมกินผักกินเรียบร้อยแล้วเนี่ย กินเสร็จแล้วก็ทำเป็นไม่กิน
อืมยังไม่ได้กินเลย
อืม อืม
อ๋อโอเคจ้ะ
အဲ့တော့မြောင်းနေနေအဝဲကဝချွေခနဲ့တော့ဖို့ဟဲစီ
อืม
ချွေကသဟဂရဘနေဟဲဝစီလပါ
อืม
ที่ว่าตับเล่လပါ နဘဝ
เอ้ยนะเบอร์ อ่ะ
นี่ก็ตัวลูกเวลว่าเว้ย
ครับพี่พี่ตอนนี้เราก็จะเข้าไปใน
แต่มีเล่ไปให้เลิกวิโดรุยเริ่มจะเต้นเนี่ย
หมู่บ้าน หมู่บ้านหนึ่งนะ อืม นะเราจะเข้าไปเที่ยวดู
อย่าให้
แล้วพาพี่พี่ เอฟ ซีได้เข้าไปดูในหมู่บ้านนี้โอ้น่ากลัวขนาดไหนดูนี่เลยอันนี้นะ อืม นี่เลย แต่เคยพอวะ
อืมเขา
อันนี้มันเป็นเขาเรียกว่ายังไงผมก็ไม่รู้มัน
เอาวันนี้ก็ได้เบียร์นะมั้ง
อ่านอืม
เอาวันนี้ก็ได้เบียร์นะบิโยโนลพบุย
อ่า
วัวราคโลเพอี
อืม
วัวราคโลเพตะคาวลอ
นี่นะครับ อืม
อืม
แล้วเนี่ยตะปอเลตะปอเพตะปอ
อืม
คารวะลอ เอาวันนั้นนะเอาว่าโอละดาวปูนน่ะคารวะลอ
อ่า
นี่ก็ลอนี่ก็เราเลื่อนเนี่ยนะเอาว่าเอาว่าคโลขาบอร์บอร์ปอนะมั้ง
อ่า
ปะโคปะโคอะไรไม่อู้มั้ง
คือก็น่าว่าอ่ะ
เลิกมาเลิกเนี่ยเราดิสโซลาพวกเรามาอุ้มอ่ะ
รู้นี่ว่าฟ้าพอนะ
นี่เลยมี sniper อยู่ข้างบน อืม ใครมาก็โดนหมดเลยอาจารย์นะ
ใช่
แต่ว่าเรามาเรามาสี่สู่สี่ห้าไม่ได้นะอาจารย์นะ
ใช่
เพราะว่ามันต้องมีผู้หลักผู้ใหญ่มานะอืม เฮ้ยไปให้เนี่ยกับมีปัญญาแล้วตีตลอดหรอมั้งเฮ้ยไม่ได้มีปัญญาให้ซีป่ะมั้ง
แต่ละคนเป็นยอดกูเลย เป็นกูเลยตายยี่มูเนี่ยเพื่ออยู่กวยละอยู่กวยละ
ก็ ก็ไปเดียว
ตายยี่มูเนี่ยว่าว่าสริคุมา
น่า
บิยาฟีละ ปะคาซีละ
ชี้เชขี้ชี้的
อืม
啊黑了伊，
อะคีเล่น
伊啊黑，
เลยอ่ะ
伊不个鸟黑，不个鸟黑，
มันเลยพ่อมันเลยอย่าไปเออบอก
ไม่เป็นไร
不个鸟黑了，嗯，
มันไม่มีป่ะ
เอออย่ากระดูป่ะใช่
จะมี
嗯，不个鸟黑。
นี่นะครับ พา เอฟ ซี ได้มาดู
这个你把我这个都不是，那个，
หมู่บ้านเรานะครับ คุณนะเออ
那个，
พี่เขาก็ได้เก็บกระดูกคน
给你把这个都不是，到了。
แถวนี้เนี่ยคนในหมู่บ้านเนี่ยไม่ค่อยจะผ่านมานะครับผม
นะนี่
ก็วันนี้เนี่ย
เออถ้าเกิดยันดุบดีนี่ ต้องคนนี้ดุบดีนี่
งาน พี่เน็กจะกลับมาคนเดียวเปล่า
เนี่ยดูกว่าแล้วนะมั้ง
นี่เลยนะครับ นี่เลย โอ้
นี่เลยดูดูเลยเนี่ยเลยตัวเลย
นี่ เล็บมากนะครับผม เละเทะหมดเลยนะครับผม
เลยมาน้ำไม่บาเลยมาน้ำไม่บา
เละเทะหมดเลย นี่เลยครับผม
ก็ไปนี่ดูกับเบี้ยตัวเลย
เละเทะหมดเลย เละเทะหมดอืม ก็ไม่ได้มาคนเดียวมากับน้องเขานะเฉพาะผมผมคนเดียวผมก็ไม่กล้ามานะครับผม ว่ากลัวมาก
แล้วขอเพชรบ้านก็ยอดล้อเลี้ยวว่า คนนี้ โอ้ที่บู
นี่อาจารย์ก็เข้าไปไทย
ที่บู ล้อเลี้ยวเจ็บก็ดอดีฟาร์บตอเป็นยอเราปตาลอเป็นนี่กลี่
ให้บรรยากาศให้พี่ๆได้ดูกันนะครับผม
อืมเป็นยอเราปตาลอเนี่ยไปให้มันเนี่ยกี่ประมาณเนี่ยกี่
ปาแต้นะครับปาแต้ก็อยู่ๆนั่น
ถ้าเกี่ยวเกี่หม้อ เฮ้ย เฮ้ย
น้ำไม่อยู่ทางหมดจ้ามอง ว่า
นี่เป็นเนี่ยเจ็บปะ
จะมือน้ำมาอยู่ทาง
เฮ้ยพวกน่ะ ได้กว่าเราเจเลยไม่น่าขึ้นหรอวะว่า
เอาไปได้ เอาไปได้ได้ดูนะมาดูนะมาได้เฮ้ย
โอ้ยเราจะพูดอะไร เราจะพูดอะไร มันมาแบบจ้องนะที่เต้นน่ะ กว่านี้
โอ้ แล้วคันล้านเราโห
มันน้ำแค่นี้ทำอะไรฉันไม่ได้
โอเคไป
เธอรู้ไหม
บ้า ไม่สบาย
ไม่สบายเลย
ไม่ไหว เพราะสิ่งมือคุณ
นี่เลยเช้านี้นะครับเพราะว่าเราเดินทางมานะครับพี่นะ นี่ดู น้ำป่าไหลหลานนะอาจารย์ใช่ไหมอาจารย์แน่ ฮะ น้ำป่าทั่วเหรอ โอ้โห โหนี่น้ำลึกมากเลยพี่ไม่กล้าเข้าไปฝั่งนู้นครับเราก็เดินเดินข้างๆมานี่ครับผม ถ้าไม่อย่างนั้นเรา เกิดจะอันตราย ก็เราก็ได้นะโอ้ โอ้ เพื่อว่าเราต้องข้ามไปดูนะครับดูดิน้ำปลาไหลหลักโอ้โหเป็นไงบ้างเพื่อนรัก ฮะ
ก็เสียวอยู่
ลุยเต็มที่เลยนะยิ่งกว่าระบบพาลุยใช่ไหม
ใช่
หนักกว่าไหม
หนักกว่าเยอะ
อ๋อต้องทำจานอาจารย์ยังไม่กลับมาเราเอาไงวะเนี่ย น้ำก็ลึกมากเลย รอรอรออาจารย์
ให้อาจารย์ไว้ไปก่อน
ให้อาจารย์ไปก่อนเลยเราจะไปก่อนเนี่ยเพราะว่าถ้าเราไปไม่ได้เราก็ต้องขึ้นไปฝั่งนะขึ้นบน
นี่นะวะ แคมรามา
อาจารย์ เอาไงวะ
บอกไปรอที่นี่แคมราวะ
ฮะน้ำป่าไหลมากๆเลย
เต้มา
เออ เอาเลยเอ๊ะ
ดูเต้ดิ
ฮะ อะไรวะปาเต้บอกว่ามืออาชีพยังไงวะ
นะ
ฮะ เอ๊ะ ระวังนะจับจะให้ดีนะ
ล่วงนะ เดี๋ยวเข้าแล้วเครียดคิววะ
เอ๊ะก็ทอดเล็กๆคิดชั่วเราเอ้ยบ่ได้อีกูหรือว่าบุยหม้อบ่คิดเลยว่าหม้อ เอ้ยลุย เอ้ยเอาดีๆนะ โอ้โหเราก็ไปกันเลย โอ้โห
เดี๋ยวเลยเดี๋ยวเลย เดี๋ยวจะปล่อยนี่กัน
จานก็ทอกละมอเนี่ยฮะนึกรถที่นี่เนาะ นะ
ไปเลยไปเลย
ที่นอกที่นี่มาทำว่าแล้วแต่ก็พอหัว
โอ้ย
ไม่เป็นไรนะ ได้ คุณห้ามไม่เป็นไร
โอ้สุดยอดว่ะเต้ผมสบายสบายแค่นี้ โอ้สบายกว่านี้ไม่มีละ
นี่นะครับเพื่อนๆแล้วว่าเรากลับมาในกระปุกกระเป๋าขาดหมดแล้วแต่ละคนพอบุเน่ไปหมดแล้วนะครับ พอมีเมื่อกี้ตบน้ำไป
ว่าอะไร
มาละ
ทีนึง
ก็ย่านมันก็
นี่เลย
ยี่เราขี้หนีดิเนี่ย
โอ้โหปาเต้ก็ฉี่หมดแล้วนะครับ นี่เลยอาจารย์
ครับ
ว่าไงครับ
การสบาย
สนุกไหม
หิวข้าวครับ
ถ้า ถ้าไม่ใช่
เมื่อเช้า
ดูดิดูดิ
ไม่ได้กินข้าว
ถ้าไม่ใช่อาจารย์เนี่ยเราไม่ยังไม่กลับมาเนี่ยเพราะมันคิดถึงเมียไง
ใช่เฮ้ย
แล้วก็อ้อมีเรื่องวีราคีว่ะ
<laughs> โอ้ว่ายน้ำนะครับไอ้ปาเต้เนี่ยโอ้โหชิวๆเลยโอ้โหเมื่อชีนะ
เว้ยเนื้ออ๋อไม่ใช่
ฮะ
ยี่เลยตับเบียบ
ก็มันจะเอาไปทำไมเพื่อน
คิดถึงอะไรนะจ๊ะ
ไม่รู้อ่ะ
จะคิดถึงอะไร
ลูกขบฏคิดถึงก็ไม่รู้ตอนนี้มาสถานการณ์ที่ลงลงลงแรงๆนะนะ เฮ้ย
มองอยู่มั้ง ตอบเรือ เลยเลยเลยโอ้ขอละชาวบ้านเนอะ ขอใส่เปล่าป่ะ
จับไม้เลยเดี๋ยวมันไหล
เออ
โอ้ยเหลือเกินละที่ผมอะ
ไปเลยบุได้
อ่าตอนนี้ปลอดภัยแล้วนะครับทุกคน อืมก็จะพามาแต่ละ เอาแต่ละขั้นก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับผม
หลังถอดเลยนะพี่นะ
เออ
เออมันก็ค่อยที่แบบเขาเขาเนี่ยถึงว่าที่จอด พี่นะเออเขาได้
ฮะ ไม่รู้ ตัวใครตัวมา โอ้ย มึงไปทางไหนวะเนี่ย ฮะ
พี่กล้าพี่ประมาณนี้
แต่มึงไปข้างหน้ากูดิ <laughs> มือตัวใหญ่หน่อย โอ้โหไอ้จานเร็วดิ
อาจารย์มุกกีแต่รักกี่มอ
เออ โหนี่ครับทุกคน
บี้เหรอครับบี้เหรอ
ดูน้ำ ฮะ <laughs> พูดได้เลยวะ
เว้ยลืมเลย
จะจะเดินใกล้กันเพราะว่าแรงน้ำมันดันเราลง
โอ้ไม่ล้มหรอก
มาแกก็มาแกลืมเลยก็
เออ
แรงน้ำใครแรงน้ำมันบูได้บูได้เนี่ยน้ำไม่แรงเห็นป่ะ
อ่าลืมเลยนะ
เออ ไม่ได้เลยเลยเนี่ยมอ อันเดะไปข้างหน้าดิ
เขาเลยมั้งนะบ่ เขาเลย
เมื่อทอดสิมออีขึ้นต้นไม้เลย
พ่อ โอ้ย
บอก
เอ้ยเอ้ยโอ้ย ไหลล้อโอ้ย
ดูดิดูดิ
เอ้ย
สบายสบาย
เออล่อไปแล้วคันคาตื่น คันคาตอนนะครับโอ้ โอ้ย นี่เลย เนี่ยพี่ โอ้โหหมดเต็มไปหมดเลย มาแตะมาแตะ <laughs> เฮ้ย จาน กระโดดเด้กระโดดอยากกันลิงเนี่ย
Banyak bucunya menyokong ke apa me?
ฮะ
Bucunya menyokong apa me?
รออาจารย์นะครับตอนนี้ปาเต้ก็รอไปแล้วนะครับ เหลืออาจารย์คนเดียว เฮ้ยอ๋อ อันนี้นะ
น้ำลึกว่ะ
ถ้าลงทาบูได้
เออ
หนึ่งสองสาม
อุ้ย
หนึ่งสองสามไว้
เก่งมาก <laughs> ปาเต้ โอ้โห ธรรมดาที่ไหนเพื่อนโอ้คอยดูถูกเพื่อนกูแม่ตัวอ้วน
ธรรมดาพี่ไอ้นะ
ไม่ ไม่ดูอาจารย์ได้แม่ตัวพ่อปิ้วเลยแม่โอ้โห
อะไรวะ
ดื้อดื้อไม่ไหวเลยนะปาเต้นะเฮ้ยแน่โอ้โหเพื่อนกูเก่งเลย
พี่ชามารับหน่อย
เฮ้ย
มา
ใจเย็นนะ
มารับหน่อย
ใจเย็นเลยเว้ย
โทรหาให้เมียไม่รับได้เปล่า
<laughs>
ได้สิ โอ้น้ำลึกกว่านี้มีเปล่า
โอ้ดีป้าดีนะป้าแดงเชี่ยวมากเลยดูเนี่ยครับ โอ้โห อันตรายมาก เกือบไม่รอดอยู่แล้วนะครับ
นี่ด้วยกับหล่น
บุราจิ
เย่ที่บ้ายังมา
เดี๋ยวเข้าไปก่อนนะครับอาจารย์นะไปเรื่องยังไม่บัดแดะ
แต่ไม่อย่าลงท้องเขา
อือหือ
เออ
อืม
เออ
ลุย
โอ้ลูก
เฮ้ย
เรื่องมันก็เรื่องว่า
โอ้โห แน่นอนไว้ ได้ไหม โอ้ได้
ว่าเสื้อมันกระปัก
ทอดว่าว่าว่า
กระปัก
ว่าทอดว่าว่าเฮ้ย เอ้ย โอ้โห เฮ้ย
โอ้ยเต้ตัวหนักนี่ว่ะ
น้ำลึกชิบหายเลย ฮะ
เต้ตัวหนักนี่ว่ะ
ตัวหน้าดิเต้ เฮ้ยตัวละเบา เออ บาจอดเรียบบอลเนาะ เออ
ที่พระเจ้าอยู่วะ
ที่บาจอดเลย
วันนี้ อาบน้ำสบายดีมากเลย
ดูปะเต้เลย ว่าตาบุญรถติเหรอเฮ้ย
ไอ้เต้
ตัวน้ำลึกจังเลย
เอาเดี๋ยวก่อนเลยนี่ขาขึ้นมา
ตาไฟจุ่มยังเนี่ย
โอ้โห
โอ้โหที่จับทวันได้นะ
น้ำแรงชิบหายเลยเนี่ย
เออเนี่ยโน่ไปเออ
ที่ชัวร์
ที่สุดบอก เต้นเลยยันนอกจากเดียวกันเนี่ย
ดีกว่าที่จะมีบัวจับทวันไม่ได้เด้เสียดาย จับได้มุน
เฮ้ยเฮ้ย
มันทิ้งหลุย
คือคือเนี่ย
อันนี้ตึกแล้ววะ
ไปไม่ได้ไปไม่ได้
ไปไม่ได้เหรอ
ต้องจับทวันก่อน
เอาไงเนี่ย ไปเต้ไปก่อนเลยแล้วโยนทุ่งเออ
อันนี้เดี๋ยวถือให้
เออ
นี่เดี๋ยวถือให้จะล่วงด้วย โอ้นี่คนเดียวเนี่ย โยกอ่ะ
ที่ชุก
ที่ชอบมากมันที่ชุ่มอ่ะ
ได้แล้วเว้ยเอากระเป๋ากูมา
อยู่หรือเปล่าแต่
อ่ะ
ก็คือลูกเราบูได้เนี่ยกับ
เออนี่มือบุได้ให้บล็อกคนเลยนะเลยนะมั้ง
เออในช่วยนี่อ่ะเถิน
เออบุได้ นี่นี่ให้บล็อกกันเถอะนะกันก็มั้ง
เราในช่วยเราเนี่ย
เออ โอ้ก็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 
ไปป่ะ
วันนี้อยู่พวกไอ้เนี่ยบัตรจ่อก็แบบ
โอ้เดี๋ยวหุ่นเลยนะครับ
ไปจันเลยสิ
แม่กินเนี่ยกินข้าวเยอะ
เราเริ่มช่วยไม่ต้องมาพูด
อี น่ารู้เลย
น้ำพ่อดอกเยันเนี่ยพ่อดอกเยันเนี่ย
ลาบลาบ อ่า
เออนี่หรอ ไปเลยจานส่งอันนี้ไปให้ไป
รองเท้าบูทนี่เดี๋ยวส่งไปนะ
เนี่ยสวรรค์ผู้ดีบ้าง
นึกคุยเขามั้งนึกคุยเขามั้งจาน
มัดเลยมัดฝั่งนู้นน่ะ
ลูกคนนี้เราจะที่ชุบเลยป่ะ
เฮ้ยอย่าคุยนี่นะย่อ
เออคนนี้คนนี้ลูกเอออีเนี่ย มีพวกละ
เนี่ยจื้อกันแล้วเนี่ย
นี่พวกละ
ละ
เออเจ้า
คนเดียวแต่พ่อขี้กันมั้ง
คนนี้คนนี้ไหนจะบอกว่า กูเนี่ยมาบวชบ้านแรกลาวี
เอา ไปเลยจาน
เออเลยพี่
อาจารย์ช่วยช่วยเนี่ยอาจารย์ช่วยมั้งอีนี่ช่วยอาจารย์ช่วยนะมั้ง
โอ้ยว่าคนนี้พูดไปเลย
เอานะ
อ่า